ลึกไม่ลับกับอาร์ทเอกรัฐ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามลึกไม่ลับในเข้มข่าวค่ำกันต่อกับผมอาร์ทเอกรัฐวันนี้เบื้องลึกเบื้องหลัง อุปสรรคสำคัญของรองโจ๊กหรือบิ๊กโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล แมวเก้าชีวิตวันนี้ชีวิตไหนสำคัญขนาดไหนส่งผลต่อเส้นทางทางด้านของการรับราชการหรือไม่เดี๋ยวว่ากันเรื่องนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังมาฝากกันแต่ว่าย้อนกลับไปสั้นๆทีละช็อตทีละช็อตสักนิดหนึ่งเช้าตรู่เมื่อช่วงเช้า ปฏิบัติการ Big Cleaning Day นะครับสามสิบจุดค้นสามสิบจุดในจุดนั้นมีจุดหนึ่งที่ อยู่ด้านหลังสโมสรตำรวจวิภาวดีหกสิบครับไปถึงเนี่ยหลายท่านคงพอเห็นในแล้วว่ารองโจ๊กยังไม่ทราบเรื่องนะครับแล้วก็ออกมาตอนแรก เหมือนจะปฏิเสธไม่ให้มีการเข้าไปค้น เพราะบอกว่าเป็นระดับรองผบตรต้องมีการให้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงเข้ามานำตรวจค้น สุดท้ายก็ออกมานี่เป็นบางช่วง จังหวะหนึ่งเนี่ยพอยินยอมให้เข้าไปตรวจค้น บอกว่า สุดท้ายพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาครับ ผู้บัญชาการตำรวจสอทตำรวจไซเบอร์นะครับก็เดินทางเข้ามาเจรจาพูดคุยกับรองโจ๊ก แล้วก็นำพาเข้าไปตรวจค้นในบ้าน มีบางช่วงเนี่ยตัวของผู้บัญชาการสอทบอกนะครับว่าตอนแรกไม่ทราบจริงๆว่าเป็นบ้านของรองโจ๊ก หลังตรวจค้นเสร็จใช้เวลาพักใหญ่ ใส่เสื้อแจ็คเก็ตคลุมออกมาแล้วนะครับเปลี่ยนชุดบางช่วง รองโจ๊กสัมภาษณ์เปิดใจ บอกว่าการเข้าตรวจบ้านตรวจค้นในวันนี้เป็นการกระทำโดยไม่สุจริต ในหมายค้นไม่ได้ระบุชื่อของตัวเองไว้ ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการไปหลอกศาลเพื่อขอออกหมายค้นหรือไม่ ขณะเดียวกันการเข้าค้นวันนี้
เป็นแคนดิเดตอยู่แล้วนะครับนะ
มีหลายอย่างผิดปกติ แต่เมื่อเห็นว่ามีหมายศาลก็โอเคยอมให้ความร่วมมือเปิดให้ค้นบ้านทั้งห้าหลัง แต่มีข้อแม้เพียงเดียวนะครับว่าขอให้มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เพื่อความปลอดภัยและความถูกต้องมาร่วมค้นบ้านด้วยฟังบางช่วงนั้นจังหวะนั้นดูก่อนครับ
ของเขาเนี่ยมันถูกไหมนะอย่างเช่นการไปขอหมายเนี่ยก็ไม่ได้บอกศาลเป็นบ้านผมนะครับอันนี้มันก็ ผิดปกติอยู่แล้วแหละนะครับนะเพราะว่าการขอหมายต้องบอกด้วยว่าเป็นบ้านใคร นะครับนะเป็นบ้านใครจะค้นบ้านผมก็ต้องบอกเป็นเป็นบ้านของผมแต่ว่าอันนี้ไม่ได้บอกเป็นบ้านผม นะครับศาลก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านของผมนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบ้านผู้ใหญ่ระดับรองผบเนี่ยผมก็มั่นใจว่าศาลเขาไม่ออกหมายค้นหรอก
ท่านผู้ชมค่อยๆไล่เรียงไปนะครับผมทวนให้ท่านผู้ชมเห็นก่อนแล้วเดี๋ยวไปว่าเบื้องลึกเบื้องหลังรองโจ๊กบอกต่อมองว่าเป็นเกมการเมืองในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะเกี่ยวข้องกับเก้าอี้ผบตรหรือไม่ไม่สามารถตอบได้ให้สื่อมวลชนคิดเอาเอง แต่ก็อยากให้สังคมเฝ้าจับตาดูว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง แล้วก็ตั้งข้อสังเกตนะครับค้นเนี่ยไม่ว่าหรอก เพียงแต่ว่าการมาค้นแล้วก็การจับกุมชุดทำงานของตัวเองทำไมเพิ่งมาเกิดขึ้นในเวลาตอนนี้ ส่วนใครเป็นคนควบคุมสั่งการปฏิบัติการตรวจค้น รองโจ๊กบอกว่าไม่ทราบครับ แต่ถ้าหากไม่พบว่าส่วนตัวกระทำความผิดเหมือนที่ถูกกล่าวหา จะเดินหน้าฟ้องกับเอาผิดเจ้าหน้าที่ทุกนายครับ
บ้านในวันนี้มันไม่เจอสิ่งของผิดกฎหมายอย่างที่ท่านบอกครับท่านจะมีการดำเนินงานต่อดำเนินการต่อไปยังไงกับตำรวจชุดที่เข้ามาบ้านในวันนี้ไหมครับ
ก็เดี๋ยวก็ไปไล่ดูนะครับวันนี้ผมก็ก็ตั้งทีมกฎหมายแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวไล่ดูแล้วก็ดำเนินคดีไปถ้าถ้าผิดก็ต้องดำเนินคดีนะครับนะก็ เอ่อคือก็ผิดก็ต้องดำเนินคดีไปครับเพราะเราก็ต้อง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 เรียก ความเป็นธรรมคืนให้ตัวเราเองนะครับ
ท่านทราบใช่ไหมครับว่าในใจท่านมีแน่นอนว่าต้องมีคนสั่ง มีใช่ไหมครับ
ผมรู้ผมรู้
แต่ท่านผู้ชมผมเติมนิดนึง ผมรู้ผมรู้นะประโยคที่รองโจ๊กบอกผมรู้ผมรู้นะครับทีนี้มันมีบางช่วงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติคนที่ต้องตอบคำถามเนี่ยคือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ บอกว่าตอนช่วงที่ให้สัมภาษณ์นะตอนช่วงกลางวันบอกว่าส่วนตัวยังไม่ได้คุยกับรองโจ๊กคือช่วงกลางวันนะป่านนี้คงได้คุยแล้วล่ะ คิดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเลือกผบตรคนใหม่
ทำนะเรื่องนี้ต้อง
แต่เป็นการทำงานจากการขยายผล และก็ย้ำด้วยว่าณวันนี้วินาทีนี้เรื่องมันยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับรองโจ๊กหรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ แต่อีกแปดคนที่เป็นลูกน้องอ่ะ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายฟังบางช่วงบางตอนผบตรครับ
คือได้รับรายงานมาเมื่อเช้านะครับแล้วก็บ้านนี้ยังไม่แน่ใจเป็นบ้านใครนะฮะเพียงแต่ว่าต้องการไป จับบุคคลตามหมายจับนะครับนะครับอันนี้บ้านใครผมยังไม่ทราบเลย
คนเขาก็มองไปว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการ สรรหาการคัดเลือกผบตรวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้
ก็น่าส่วนตัวผมคิดว่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าเป็นการทำงานจากการขยายผลแล้วก็เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้เกี่ยวกับท่านรองโจ๊กเกี่ยวกับอาจจะแปดคนอาจจะเป็นลูกน้องท่านนะ
อืม
ไม่ใช่
คือณขณะนี้
ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะ
ไม่ใช่ความขัดแย้งภายในองค์กรตำรวจระหว่างสอ่งในตำรวจใหญ่ป่ะครับ
เอ อ คือผมเชื่อว่าไม่นะครับเป็นเรื่องของหลักฐานไปถึงใครแค่นั้นเองมันมันมีคดีตั้งต้นอยู่นะครับแล้วก็ไปสอบสวนแล้วก็ขยายผลไป
นี่ครับ ก็พูดสั้นๆไม่ไม่มีใครบอกว่าเกี่ยวหรอกครับไม่มีใครบอกเกี่ยวหรอกเป็นธรรมดา บางช่วงผบตรยอมรับว่าทุกคดีก็มีความหนักใจโดยเฉพาะคดีนี้ แต่ย้ำว่าต้องตรวจสอบอย่างละเอียด และจะไม่ให้มีการช่วยเหลือใครแต่อย่างใดฟังสักครั้งสั้นๆดูครับ ยืนยันอ่าและนี่ผบตรยืนยันนะเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่มาดูค้านกันท่านผู้ชมผมพาย้อนกลับไปนิดนึงนิดหนึ่งนิดหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ก่อนผมเล่าให้ฟังแบบนี้ ตอนช่วงที่มีการโอนย้าย คดีกำนันนกจำได้ไหมครับผมเคยเล่าท่านผู้ชมฟังไปแล้ว ว่าหลักการในการโอนย้ายคดีในท้องที่และเข้าสู่การกำกับดูแลทำคดีโดยกองปราบเนี่ย มันมีหลักเกณฑ์ของมันอยู่ แล้วตอนนั้นก็ด้วยความเอะใจ ก็ถ้าโอนปกติมันก็คงไม่เป็นอะไรแต่คนที่หล่นความเห็นเรื่องนี้คืออาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม อาจารย์ปรเมศวร์เนี่ยเขาวิเคราะห์เรื่องนี้เอาไว้นะครับว่าการโอนคดีเข้าส่วนกลางเป็นเรื่องถูกต้องครับ เพียงแต่จังหวะตอนนั้นที่เคยวิเคราะห์ให้ฟังครับว่า รองโจ๊กลงไปกำกับดูแลจำได้ไหมฮะ แล้วผบ.ก้องคือพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช เป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็เข้าใจเพียงแต่รองโจ๊กศักดิ์อยู่เหนือกว่า แต่ตอนนั้นมีการนำสำนวนโอนเข้ากองปราบคนที่เซ็นคือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตอนนั้นผมเลยชวนอาจารย์ปรเมศวร์คุยว่าอาจารย์ โอนเข้ามาที่ส่วนกลางเนี่ยจังหวะที่มันดูแปลกๆเนี่ยนะ มันมีกลิ่นกลิ่นการเมืองเกี่ยวข้องไหมลองฟังมุมอัยการปรเมศวร์ดูว่าเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องครับ
ไม่ไม่คือคล้ายๆกับทำให้โจ๊กเด่นขึ้นมาเป็นเป็นพิเศษไง
หมายถึงตลอดระยะเวลา
เขาเขาเขาคงเขาคงไม่อยากให้ให้เป็นอย่างนั้นอ่ะคือถ้ามันจะขึ้นก็ให้มันขึ้นตามระบบไม่อยากจะเอาคดีนี้มาเป็นเป็นตัวชี้อ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วมันมันกระทบ
ที่ทำคดีมาตลอด อืม
กระทบต่อศักดิ์มันกระทบแต่ทีแรกแล้วต่อศักดิ์บอกอะไร
อืมค่ะ
ไม่มีตำรวจไหนพกปืนหรอกใช่ไหมแล้วแล้วคนตายก็ลูกน้องต่อพวกนั้นลูกน้องก็ต่อเท่านั้นอ่ะ
อืมอืม
แล้วแล้วลึกๆกันเขาว่ากันนะนี่เราไม่รู้
ค่ะ
ลึกๆเขาว่า ถ้าไม่ฆ่าตัวตายซะก่อนก็อาจจะถึงคนสูงกว่านั้นก็มีนั่นคือคือเขาเอามาส่วนกลางมาถูกแล้วล่ะ
ค่ะ
คือเป็นคดีใหญ่มันควรจะโอนตั้งแต่วันแรกก็เหมือนผู้กับโจ้เขาก็โอนใช่ไหม
ค่ะ
คดีสำคัญเขาก็โอนแต่มันมันมาโอนมาตอนในโจ๊กไปทำพอดีเลยไง
อืม
ใช่
อืม
นั่นก็มันแคนดิเดตเนี่ยตัวเต็งๆโจ๊กก็ลองต่อนั่นแหละลองโจ๊กก็ลองต่อเลย
ค่ะ
มุมอาจารย์ปรเมศนะครับท่านผู้ชมที่ผมคุยไว้เนี่ยย้ำว่าย้ำว่าเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องการโอนคดีกำนันนกซึ่งหลายฝ่ายเขาก็วิเคราะห์กัน ว่าจังหวะจากโคนเนี่ยมันดูไม่ค่อยธรรมชาติสักเท่าไหร่ ก็น่าสนใจเพียงแต่ว่าวันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับตัวท่านนายกหลังจากกลับมาจากที่สหรัฐนะครับ เอ่อเรื่องร้อนยังไม่ทันจะจางหายมีเรื่องร้อนกว่าอีกแล้ว ตัวท่านนายกก็ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่มีปฏิบัติการ Big Cleaning Day แล้วก็บอกได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เรื่องนี้ผบตรอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่และจะมีการตั้งกรรมการสอบสวนด้วยเป็นปัญหาใหญ่ การตั้งกรรมการน่าจะมีบุคคลซึ่งไม่ใช่ตำรวจร่วมอยู่ด้วยเพราะปัญหามันผูกพันกับหลายเรื่อง ดังนั้นย้ำว่าเดี๋ยวขอดูข้อมูลอีกครั้งหนึ่งและจะดำเนินการในเรื่องนี้ฟังบางช่วงบางตอนท่านนายกครับ
ได้รับรายงานมาแล้วครับได้รับรายงานมาแล้วครับ
ตกลงจากการรายงานเปิดเผยได้ไหมคะ
ยังยังไม่มีรายงานที่ยังไม่มีการขยายผลครับเมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
นะครับก็กำลังดำเนินงานสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับเดี๋ยวคงต้องมีการตั้งคณะกรรมการครับ
ค่ะ
นะครับที่มีเอกชนร่วมด้วยแล้วเพราะว่าผมว่าปัญหามันใหญ่มากนะครับตรงนี้ต้อง
เบื้องต้น เบื้องต้นท่านนายกได้สั่งการยังไงบ้างคะใน
ยังไม่สั่งการครับเพราะว่ายังสั่งไม่ได้เพราะยังไม่ทราบข้อมูลทั้งหมด
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็มีดำริไว้กับคุยกับที่ปรึกษาไว้ว่าน่าจะมีการตั้งคณะกรรมการที่มีเอกชนร่วมด้วยไม่ใช่เอกชนนะหมายความว่าที่เป็น ที่ไม่ใช่ข้าราชการตำรวจ นะครับเพราะปัญหานี้มันเริ่มใหญ่มากแล้วมันผูกผูกพันอะไรกันมาหลายเรื่องนะครับเดี๋ยวก็ต้องขอ ขอดูข้อมูลอีกทีนึงแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับเรื่องเป็นเรื่องของของขวัญและกำลังใจของพี่น้องประชาชนด้วย
อันนี้ตอนเช้านะครับตอนที่ท่านนายกไปที่สนามบินแล้วก็เปิดรับฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวจีนวันแรก ทีนี้ตัดฉับกลับมาตอนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาไปที่บ้านพิษณุโลก ปรากฏตัวท่านนายกเนี่ยเข้าไปแล้วก็หารือ คนที่เข้ามาด้วยที่บ้านพิษณุโลกคือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์นะครับ แล้วก็มีคุณจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศไปด้วยคุณพิชิตชื่นบานที่ปรึกษานายกก็ตามเข้าไป นี่ครับสามท่าน หารือกันนานร่วมสองชั่วโมงปรากฏว่าตอนขาออกขาออก ตอนที่นั่งรถออกปรากฏท่านนายกเนี่ย ลดกระจกลงรับไหว้สื่อมวลชนแล้วบางจังหวะพูดเอาไว้กับสื่อมวลชนแบบนี้ครับ
ท่านนายกค่ะ
ท่านนายกคะ
ท่านนายกคะประชุมประชุมกตรเหรอคะ
ท่านนายกคะประชุมเรื่องแต่งตั้งผบตรใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เรื่องอะไรพอจะบอกได้ไหมคะท่านนายกคะ
ไม่ไม่ได้เรื่องความมั่นคงครับ เรื่องความมั่นคงเหรอ
นี่ครับเป็นเรื่องความมั่นคงคือเป็นเรื่องความมั่นคงแต่จริงๆเรื่องความมั่นคงมันก็มีตำรวจเกี่ยวข้อง นี่คือความเคลื่อนไหวสำคัญท่านผู้ชมทีนี้ในทางคดีเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆขยับไปทีละนิดนะครับไฮไลท์มันอยู่ช่วงหลัง ปรากฏว่าตัวของหมายค้นและหมายจับที่เกิดขึ้นเนี่ยค่อยๆไล่เรียงไป เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงช่วงกลางปีที่ผ่านมาครับ ตำรวจไซเบอร์เข้าไปเปิดปฏิบัติการและไปควบคุมตัวกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มหนึ่งที่เกี่ยวข้องโยงกับเว็บพนัน และก็ขยายผลไปเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยมีทั้งหมดเป้าหมายมี ยี่สิบสาม คนใน ยี่สิบสาม คนเนี่ยมีพลเรือน สิบห้า ตำรวจ แปด และในกลุ่มตำรวจ ปรากฏข้อมูลที่อ้างอิงจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ใกล้ชิดและเป็นลูกน้องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล ไล่เรียงให้ดูแบบนี้ครับไล่เรียงดูแบบนี้นะ ทั้งหมดเนี่ยหลังจากปฏิบัติการนี้เกิดขึ้น ท่านผู้ชมลองไล่ดูนะครับ ย้อนกลับไป สามสิบ กรกฎาคมตอนนั้นน่ะที่เห็นนี่ ตำรวจไปรวบตัวกลุ่มผู้ต้องหา แล้วมันมีการซัดทอดว่ามีตำรวจเกี่ยวข้องนั่นแหละครับ การขยายผลไปถึง สามสิบ จุด ผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ตั้งแต่พลตำรวจตรีถึงพันตำรวจเอกมีคนไปเกี่ยวข้องทั้งหมด สี่ กลุ่มด้วยกัน มีกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการจัดเว็บพนันออนไลน์ จัดหาบัญชีม้าจัดการธุรกรรมการเงินบัญชี สี่ กลุ่มและก็กลุ่มผู้ได้รับผลประโยชน์จากบัญชีม้า ทีนี้ใน แปด นายณตอนนี้ก็ต้องย้ำว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ทุกท่านนะครับ ตามหน้าจอ มีตั้งแต่ระดับพลตำรวจตรีไล่เรียงไปเรื่อยๆที่จะคุ้นๆกันหน่อยก็พลพันตำรวจเอกเขมรินทร์ ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรี นี่นะครับ แต่ทั้งหมดยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับย้ำท่านผู้ชมก่อนนะครับ ผมให้ดูคร่าวๆนี่คือตำรวจทั้งแปดนาย ที่ตกเป็นผู้ต้องหา จุดสำคัญก็คือว่าอย่างที่บอกพันตำรวจเขมรินทร์เนี่ยท่านเคยเป็นหัวหน้าชุดปราบปรามคดีการฉ้อโกงผ่านระบบโทรศัพท์อิเล็กทรอนิกส์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ชุดปราบปรามหลายคดี และรวมไปถึงคดีล่าสุดก็คือกำนันนก ถูกเรียกตัวเข้ามาช่วยทำคดีเช่นเดียวกัน ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือพันตำรวจภาคภูมิเป็นพี่ชายแท้ๆของพันตำรวจเขมรินทร์ครับ เมื่อสักปีห้าเก้าหกศูนย์นะผมตอนนั้นมีคดีเปรี้ยวหันศพจำได้ไหมครับปีหกสิบ ตอนนั้นก็ถูกดึงตัวถูกดึงตัวเข้าร่วมทีมงาน และล่าสุดพันตำรวจเอกภาคภูมิก็เป็นชุดสืบสวนคลี่คลายคดีกำนันนกเช่นเดียวกัน ก่อนจะมีการโอนย้าย ไปสังกัดกองปราบหมายถึงสำนวนไปสังกัดกองปราบ เรื่องมันไม่ได้จบแค่นี้ครับท่านผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าจะว่ากันว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองซะเลยก็ก็ก็ว่ากันไปแต่หลายคนมองว่ามันก็คาบเกี่ยวกันคือจังหวะจากโคนอย่างที่บอกอ่ะอีกสองวันจะมีการประชุมกตรถ้าเกิดเคาะเลยท่านนายกจะหยิบชื่อขึ้นมาแล้วก็เคาะโดยกตรสุดท้ายนำชื่อทุนขึ้นทูลเกล้าและก็โปรดเกล้าก็ได้ผบตรคนใหม่แต่ถ้ายังไม่เคาะจริงๆตั้งรักษาการได้นะครับปมปัญหาร้อนที่เกิดขึ้นท่านผู้ชมผมพาไปดูแบบนี้ ย้อนกลับไปที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆรองโจ๊กหลายคนให้นิยามว่าแมวเก้าชีวิต ชีวิตเหมือนกับขึ้นรถไฟเหาะตีลังกา มีทั้งจุดขึ้นสูงสุด มีทั้งจุดลงต่ำสุด แล้วลงต่ำสุดก็กลับมาเหมือนจะขึ้นสูงสุดอีก แล้วรอบนี้เหมือนจะลงสูงสุดอีกหรือไม่ น่าสนใจครับน่าสนใจ ท่านผู้ชมย้อนกลับไปถ้าเราจะทำความรู้จักบิ๊กโจ๊กสั้นๆสักนิดหนึ่งเนี่ยนะ ถ้าพูดกันตรงๆพี่น้องสื่อมวลชนโดยเฉพาะสายอาชญากรรม เรารู้จักฉายากันอย่างดีครับโจ๊กหวานเจี๊ยบ มาตั้งแต่สักสิบปีก่อนด้วยแหละครับ โจ๊กหวานเจี๊ยบ คือปากหวาน นะครับนะฮะ ปากหวานแล้วก็สนองงานของผู้บังคับบัญชาได้อย่างดีในทุกยุคทุกสมัย รองโจ๊กเหลืออายุราชการเจ็ดปีครับ เจ็ดปีครับหมดปีเจ็ดสี่ ถ้านับแคนดิเดตรอบนี้อาวุโสเป็นระดับสองรองจากพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์นะครับ อาวุโสระดับสองนะเป็นอดีตผู้การประจำสตช แล้วก็ตอนนั้นน่ะทำหน้าที่ประสานงานกับรองนายกฝ่ายความมั่นคงคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณตอนปีห้าแปด คิดดูเอาก็แล้วกันแต่ถ้าพูดตรงไปตรงมาครับ ก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมเป็นน้องรักของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอย่างชัดแจ้งมาตลอด เป็นอดีตผู้การตำรวจท่องเที่ยว รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว เป็นอดีตผู้บังคับการ ตำรวจสายบริการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วสุดท้ายก็ขึ้นเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตอนปีหกหนึ่ง นั่นคือจุดที่รองโจ๊กดูเหมือนจะพุ่งขึ้นสูงสุดมากๆนะครับ ปรากฏว่าตอนล่วงเข้าสู่หลังการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม หกสอง ใครจะไปคิดแหละครับว่าช่วงนั้นที่งอนแง่นงอนแง่นภาวะงอนแง่นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติปรากฏว่าตอนนั้น ห่วงเวลาตอนช่วงไตรมาสแรกของปีหกสองครับ มีคำสั่ง ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาหน้าถัดไปได้เลยครับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะครับมีคำสั่งให้ ย้ายรองโจ๊ก เด้งรองโจ๊กมาประจำ ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นี่นะครับ ห้าเมษายนหกสอง หลังจากนั้นเก้าเมษายนหกสองครับพลเอกประยุทธ์วันนั้นยังมีอำนาจมาตราสี่สิบสี่ สั่งย้ายบิ๊กโจ๊กไปเป็นที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และท่านผู้ชมตรงตรงกลางครับต้นปีหกสามเนี่ยรองโจ๊กไปบวช ลาราชการไปบวชที่อินเดียจำได้ไหมตอนนั้นน่ะ อยู่หลายวันเลยนะครับ หลายสัปดาห์อยู่ ปลายปีหกสี่ ตอนนั้นมอบหมายทนายให้ไปยื่นร้องศาลปกครอง ผมนี่แหละไปนั่งคุยกับรองโจ๊กอยู่เกือบสองชั่วโมงที่แห่งหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟัง แกบอกว่าตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่คาใจที่สุดคือมีการตั้งกรรมการสอบขึ้นมาและผลมันไม่คืบหน้าแต่สั่งย้ายไปเรียบร้อยและผลกรรมการสอบอยู่ไหนอ่ะ แกก็เลยตัดสินใจไปยื่นร้องต่อศาลปกครองเพื่อเอาผิดพลเอกประยุทธ์ในคำสั่งที่มิชอบ สุดท้ายเนี่ยปีหกสี่ปีเดียวกันครับกตรมีมติโอนย้ายพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลกลับมา แล้วนั่งเป็นที่ปรึกษาสบเก้าตำแหน่งเทียบเท่าผู้ช่วยผบตร และก็ปลายเดียวปลายปีเดียวกันนั่นแหละครับ จากนั้นจากที่ปรึกษาสบเก้าก็เติบใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผบตรและก็มานั่งเป็นรองผบตรในที่สุด ระหว่างช่วงต้นปีหกสองจนถึงหกสาม หกสี่ สองปีนั้นเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์สวิงไปมาระหว่างพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ในหลากฝ่ายหลายฝ่ายนะครับ
ชุดชุดทำงานต้องรายงานผบ
ตอนนั้นท่านผู้ชมจำได้ว่าตอนช่วงปีหกสามครับ
เพราะผมผมไม่ต้องรายงานเพราะผมเป็นผู้
รองโจ๊กไปนวดที่ร้านนวดประจำแห่งหนึ่ง ย่านพระรามสาม แล้วก็มีปรากฏ เป็นภาพที่รถของรองโจ๊กมีร่องมีรอยเต็มไปหมด จำได้ไหมครับ เจ็ดแปดจุด เจ็ดแปดจุดรถของรองโจ๊ก แล้วยังไม่จบแค่นั้นตอนนั้นก็มีข้อพิพาทกับผู้บังคับบัญชาปัจจุบันณตอนนั้น ด้วยนะครับ มีข้อพิพาทแต่ว่าตรงๆเนี่ยผมเคยนั่งคุยรองโจ๊กก็บอกว่าแกไปตรวจสอบเรื่องไบโอเมตริกส์เครื่องตรวจสอบไบโอเมตริกส์แล้วก็ส่วนตัวก็รู้ด้วยนะว่ามีใครเกิดอะไรขึ้นอย่างไรอย่างไรดีเป็นร่องรอยวันนั้น และหลังจากนั้นก็มีการพูดถึงรองผบตรท่านหนึ่งที่มีคลิปเสียงกับผบตรท่านปัจจุบันณตอนนั้น สุดท้ายก็มีการโยกรองผบตรท่านหนึ่งผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะก็โยกไป เอาเป็นว่ามีข้อพิพาทเกิดขึ้นณตอนนั้น อยากให้ฟังตรงนี้ว่าตอนช่วงที่เกิดเหตุไม่นานนี่นะครับท่านผู้ชมตอนช่วงที่รองโจ๊กหายไปจากหน้าสื่อเลย ไม่ได้เข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะถูกโยกไปแล้ว และก็ไปประจำอยู่ที่สำนักงานที่แจ้งวัฒนะ มีอยู่วันหนึ่งครับ ผมนึกครึ้มอกครึ้มใจอยากจะเปิดใจอยากนั่งคุยกับรองโจ๊กก็เลยนัดแนะรองโจ๊กแกบินมาจากที่ภาคเหนืออยู่รอบหนึ่ง ก็นั่งแกกินกาแฟกันเกือบสองชั่วโมงได้ที่สนามบินดอนเมืองร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ก็นั่งเปิดใจสุดท้ายแกก็เล่าหมดเปลือกว่าส่วนตัวรู้ว่าใครเป็นคนทำณวันนั้น รู้ว่าใครเป็นคนทำแล้วไม่รู้เหมือนกันว่ามันส่งผลอะไรมาถึงปัจจุบันหรือเปล่า รวมไปถึงผมถามต่อด้วยว่า พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ณวันนั้นยังอยากกลับมาเป็นตำรวจไหมมีช่องทางไหมพลเอกประวิตรจะช่วยได้ไหมณวันนั้นนะครับลองย้อนกลับไปฟังจุดตกต่ำที่สุดณวันนั้นอีกครั้งหนึ่งก่อนครับ
ใครที่สั่งการก็ตามนะครับนะหรือใครที่สั่งให้มีการกระทำเช่นนี้นะครับ
ครับ อืม
นะวันนี้บ้านเมืองมีกฎหมายมีขื่อมีแปรนะครับนะวันนี้เเวลาเท่านั้นเนี่ยที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยรู้นะครับนะเรารอเวลานิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวทุกอย่างประชาชนจะเห็นเอง
ครับ อืม ครับ ผมถามจริงๆนะที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี้ยรู้ไหมครับว่าใครเป็นคนสั่ง
ถ้าถามในใจผมรู้นะครับแต่ว่ามันบอกไม่ได้
ยังยังเป็นลูกรักยังเป็นเด็กโปรดของบิ๊กป้อมอยู่ไหมเอ้า
คืออย่างนี้ต้องเรียกว่าคือท่านพลเอกประวิตรท่าน เป็นผู้มีพระคุณกับผมนะครับผมมีวันนี้เนี่ยได้เพราะท่านก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับ
ครับ อ่า นี่ครับท่านผู้ชมครับคือมันเวลาไม่พอวิเคราะห์ต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อแน่นอนแต่ยังไม่จบแค่นี้ ผมวันนี้ผมมีโอกาสพูดคุยกับตำรวจและก็อดีตตำรวจหลายๆท่านนะครับ หนึ่งในท่านที่ยอมรับกับผมตรงๆว่ารู้จักมักคุ้นกับทั้งรองโจ๊กและก็รองท่านอื่นๆด้วย แล้วก็มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนกันล่าสุดผู้การแต้มเพิ่งคุยกับรองโจ๊กไปเมื่อ สองสาม วันก่อนนี่เอง สองสามวันก่อนนี่เอง แล้วผมถามรองแต้มไปว่ารองแต้มตอนที่คุยรองโจ๊กเนี่ยแกรู้ตัวไหมว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับรองแต้มบอกไม่รู้หรอก การพูดคุยวันนั้นก็พูดคุยในตำแหน่งแห่งที่ต่างๆทั่วไปภาระงานต่างๆการทำคดีกำชับนู่นนั่นนี่ต่างๆแต่มีช็อตหนึ่งซึ่งรองแต้มเล่าให้ฟังน่าสนใจ รองแต้มบอกว่า วิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมาที่ผ่านมาเนี่ย ความที่ลักษณะหรือสไตล์ของรองโจ๊กเนี่ย เวลาทำคดีเนี่ยรองแต้มบอกว่าเชื่อได้เลยครับว่ามีศัตรูแน่ๆ ผิดถูกก็ว่าพิสูจน์กันไป ไม่ได้เกี่ยวอะไรไม่ได้เกี่ยวอะไรท่านอื่นนะครับแต่หมายถึงว่ามีศัตรูแน่ๆ ไอ้สิ่งที่ตกใจคือว่าแกบอกว่ามีทั้งศัตรูภายนอก และศัตรู ภายในครับ สิ่งที่รองโจ๊กกำลังเผชิญอยู่เนี่ย เขาเผชิญหน้ากับอะไรสไตล์การทำงานศัตรูเยอะนู่นนั่นนี่เป็นเพราะอะไรถึงจังหวะเวลามันดูพอจบเหมาะกันเป็นเป็นเพราะอะไรมุมมองของเรา
เอาอย่างนี้
อ่า
พูดเอาอันก่อนตำรวจ รองโจ๊กนี่คุมสืบสวนสอบสวน
อืม
จับกุมคดีหลายคดี ดังนั้นมันต้องมีคนชอบ
อืม
และไม่ชอบ
อืม
ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
อืม
ก็ต้องไปพิสูจน์กัน
อืม
ดังนั้น ศัตรูย่อมเยอะแน่นอน นอกจากศัตรูภายในไอ้ภายนอกแล้วก็ยังมีศัตรูภายในอีก
อืม
นั้นศัตรูภายในคุณไปเล่นใครไว้มั่งอ่ะ พอถึงเวลาเขาก็สอยได้เหมือนกันทุกคนยังมีอำนาจอยู่พอสมควร
อืม อืม
อ่าใช่ไหม
อืม
คุณก็มีศัตรูเยอะ
ศัตรูภายในด้วยอืม
และ อะไรด้วยแล้วถ้าเกิดตัวคุณไม่ตรงไปตรงมา ไม่สะอาดจริงไม่วันนี้หรือวันหน้าก็ต้องเปิด
นี่ครับ แล้วมันมีข้อมูลอีกเยอะครับท่านผู้ชมเรื่องของตำรวจไม่ใช่คดีอาชญากรรมนะครับ เรื่องตำรวจคือเรื่องการเมืองครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังต่อว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเพราะเราต้องนับถอยหลังกันสู่ที่ยี่สิบเจ็ดในการเคาะผบตรคนใหม่ถ้าไม่ตั้งรักษาการนะแต่ยังไม่จบแค่นี้ เดี๋ยวเราจะขยับไปดูมรสุมอีกลูกหนึ่งอย่างที่บอกไปถ้าผู้การแต้มวิเคราะห์น้องอย่างรองโจ๊กบอกว่าจะศัตรูเยอะ ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำไว้ค้างเก่าย้อนกลับมาทำร้ายหรือไม่เพราะว่าอดีตผู้การชลบุรีแจ้งความเอาผิดหนึ่งห้าเจ็ดรองโจ๊กติดตามช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมา
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย